สวัสดีครับครัวคุณชินอร่อยง่ายๆสไตล์บ้านๆวันนี้ผมมีวิธีการทำแกงป่าปลาดุกมาฝากเพื่อนๆครับเดี๋ยวไปเริ่มทำพร้อมกันเลยครับข้าวโพดอ่อนเอามาหั่นแฉลบ ถั่วฝักยาวเอามาหั่นเป็นท่อนๆ พริกชี้ฟ้าเอามาหั่นแฉลบ มะเขือตัดขั้วออก จากนั้นหั่นเป็นชิ้นจากนั้นเอาไปแช่ในน้ำเกลือแช่น้ำเกลือจะทำให้มะเขือของเราไม่ดำ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีกระชายใบกะเพราพริกชี้ฟ้าพริกไทยอ่อนมะเขือเปราะข้าวโพดอ่อน ถั่วฝักยาว น้ำปลา ผงชูรสถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ พริกแกงกะปิ ปลาดุก น้ำมันสำหรับผัดตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปใส่พริกแกงกับกะปิลงไปผัดให้ส่งกลิ่นหอมพริกแกงผมใช้ประมาณหนึ่งร้อยกรัม จากนั้นใส่น้ำปลาลงไปการที่ใส่น้ำปลาลงไปในขั้นตอนนี้จะช่วยให้แกงของเรามีกลิ่นหอมมากขึ้นนะครับ จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปครับผมใช้หกร้อยมิลลิลิตร รอให้น้ำเดือดขึ้นมาจากนั้นใส่ผงชูรสลงไปครับผมใช้หนึ่งช้อนชาจากนั้นใส่ปลาดุกลงไปครับค่อยๆใส่ทีละชิ้นนะครับจะได้ไม่ต้องคนนะครับจะช่วยลดคาวได้นะครับใส่ปลาดุกต้องใส่ตอนน้ำเดือดนะครับ จากนั้นผมจะใส่มะเขือลงไปครับ ตามด้วยกระชาย ข้าวโพดอ่อนถั่วฝักยาว จากนั้นก็ต้มทุกอย่างให้สุกเลยนะครับ ทุกอย่างก็สุกได้ที่แล้วครับผมจะใส่ใบมะกรูดลงไปตามด้วยพริกชี้ฟ้าพริกไทยอ่อนใบกะเพรา กดๆใบกะเพราให้จมน้ำเลยครับ ระหว่างนี้หอมมากๆเลยครับ จากนั้นปิดไฟได้ครับเท่านี้เสร็จแล้วครับแกงป่าปลาดุก เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเนื้อสัตว์เป็นอย่างอื่นได้นะครับเช่นหมูเนื้อ เพื่อนๆชอบแกงป่าใส่เนื้อสัตว์อะไรมากที่สุดครับเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวคุณชินด้วยนะครับคลิปนี้ครัวคุณชินขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าคอยชมนะ